สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมิสยูนิเวิร์สบัลแกเรียฟาดแรงเม็กซิโกไม่ควรได้มงกุฎชี้ไทยควรได้เข้ารอบสุดท้ายแม้การประกวดมิสยูนิเวิร์สครั้งที่ 69 ประจำปี 2020 ที่จัดขึ้นณ เซมิโนล ฮาร์ดร็อค โฮเทลแอนด์คาสิโนฮอลลีวูดรัฐฟลอริดาจะจบลงไปแล้วแต่กระแสของการประกวดในครั้งนี้ก็ไม่มีท่าทีว่าจะซาลงไปเพราะหลังจากที่แอนเดรียเมซาตัวแทนสาวงามจากประเทศเม็กซิโกได้เป็นผู้ครองมงกุฎคนล่าสุดก็เกิดกระแสดราม่าขึ้นมาตลอดตั้งแต่การล็อกมงกุฎไปจนถึงรูปภาพแต่งงานกับชายหนุ่มปริศนาและล่าสุดราดิเนล่าซาอูเซวามิสยูนิเวิร์สจากบัลแกเรียก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมของเธอและเปิดโอกาสให้เหล่าแฟนๆนางงามได้เข้ามาถามคำถามต่างๆแน่นอนว่าคำถามที่ถามเธอเข้ามามากที่สุดนั้นก็หนีไม่พ้นการประกวดที่เพิ่งจบลงไปบอกเลยว่าคำตอบในแต่ละคำถามนั้นแซ่บไฟลุกมากโดยมีนางงามได้เข้าไปถามเธอว่าคุณคิดว่าเม็กซิโกเหมาะสมกับตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สหรือไม่เธอก็ตอบกลับมาว่าไม่พร้อมทั้งกล่าวว่าสำหรับเธอนั้นมิสยูนิเวิร์สจากแคนาดานั้นคือที่สุดของเธอแล้วและเธอยังได้จัด5สุดท้ายในใจของเธอนั้นก็คือฟิลิปปินส์ไทยมาเลเซียโคลัมเบียและคอสตาริกาเท่านั้นซึ่งหลังจากที่เธอโพสต์ว่าเธอนั้นคิดว่ามิสยูนิเวิร์สจากเม็กซิโกไม่เหมาะสมที่จะได้ครองมงกุฎไปเหล่าแฟนนางงามจากเม็กซิโกก็เข้ามาต่อว่าเธอว่าการที่เธอพูดแบบนี้อาจจะทำให้เสียแฟนคลับในเม็กซิโกได้เพราะคนเม็กซิโกก็เชียร์เธอเยอะพอสมควรเธอจึงตอบกลับไปว่าขอโทษนะแต่ฉันไม่เสียใจหรอกเพราะฉันแค่พูดว่าฉันคิดยังไงเท่านั้นและอีกอย่างตลอดเวลา10วันที่ได้อยู่กับนางงามทั้ง73ประเทศฉันยังไม่รู้เลยว่าคนไหนคือนางงามจากเม็กซิโกทั้งนี้ยังมีแฟนนางงามเข้าไปถามเธอว่าเธอคิดว่าไทยจะได้เข้ารอบ5คนสุดท้ายหรือไม่เธอก็ตอบออกมาอย่างมั่นใจว่าใช่เธอนั้นยอดเยี่ยมมากฉันรักเธอมากจริงๆแต่การตอบคำถามที่แซ่บที่สุดก็คงหนีไม่พ้นที่เธอแคปแชทที่แฟนนางงามจากมาเลเซียบอกเธอว่าเม็กซิโกคือมิสเทเลมุนโดไม่ใช่มิสยูนิเวิร์สมาลงใน IG Story เองด้วยพร้อมทั้งคำตอบว่าโอเค yes เพราะก่อนหน้านี้ได้มีดราม่าจากแฟนนางงามออกมาบอกว่าที่นางงามจากเม็กซิโกได้ครองมงกุฎไปนั้นเป็นเรื่องของธุรกิจเพราะเทเลมุนโดสื่อยักษ์ใหญ่จากลาตินอเมริกานั้นเป็นสปอนเซอร์หลักในการประกวดครั้งนี้และคนที่เข้ารอบ5คนสุดท้ายก็เป็นนางงามจากลาตินไปแล้วถึง4คนนั่นเองอย่างไรก็ตามราดิเนล่ายังได้ตอบคำถามอื่นๆไม่ใช่แค่เรื่องความเหมาะสมในการครองมงกุฎเท่านั้นเธอยังพูดถึงเพื่อนนางงามที่ดีที่สุดของเธอนั่นก็คือนางงามจากโรมาเนียและตอบคำถามเรื่องที่มีคนบูลลี่ปากของเธอพร้อมทั้งขอบคุณสำหรับกำลังใจและคำชมที่ทุกคนมอบให้กับเธอขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ